2025 Cummins T908 เป็นรถบรรทุกสมรรถนะสูงที่ถือว่าเป็นสุดยอดแห่งการผสมผสานระหว่างพละกำลัง วิศวกรรมล้ำสมัยและรูปลักษณ์ที่ทรงพลังตามแบบฉบับของรถบรรทุกสายพันธุ์ออสเตรเลีย ถูกออกแบบมาเพื่อความทนทานแรงบิดสูง และความสะดวกสบายทำให้ T908 ยังคงรักษาชื่อเสียงของรถหัวลากสไตล์คลาสสิกของ Kenworth เอาไว้ได้อย่างเต็มภาคภูมิพร้อมด้วยเทคโนโลยีล่าสุดที่ตอบโจทย์การขนส่งในยุคใหม่อย่างแท้จริง ไม่ว่าคุณจะขับข้ามทะเลทรายหรือวิ่งระยะไกล T908 ก็พร้อมลุยทุกสถานการณ์ หัวใจหลักของ T908 รุ่นปี 2025 คือเครื่องยนต์ Cummins X15 แบบ 6 สูบเรียงขนาด 15 ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดถึง 600 แรงม้าพร้อมแรงบิดมหาศาล 2,050 ปอนด์ฟุตเครื่องยนต์รุ่นนี้ไม่ใช่แค่ทรงพลังเท่านั้น แต่ยังขึ้นชื่อในด้านความทนทานอย่างยาวนาน โดยในรุ่นปี 2025 ได้รับการปรับปรุงให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น ปล่อยไอเสียน้อยลง และขับขี่ได้ลื่นไหลยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นทางลาดชันหรือทางไกล เครื่องยนต์นี้ก็ให้ความมั่นใจในทุกสถานการณ์ T908 มาพร้อมเกียร์ธรรมดา Eaton Fuller แบบ 18 สปีด ซึ่งให้ความรู้สึกในการขับขี่ที่เชื่อมต่อกับเครื่องยนต์อย่างแท้จริง เป็นประสบการณ์ที่เกียร์อัตโนมัติไม่สามารถเทียบได้ อย่างไรก็ตามก็มีตัวเลือกเกียร์อัตโนมัติ AMT สำหรับผู้ที่ต้องการความสะดวกสบายในการขับขี่เช่นกัน สิ่งที่ทำให้ T908 โดดเด่นคือการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ ฝากระโปรงหน้าที่ยาวกระจังหน้าเหลี่ยมและท่อกรองอากาศที่ติดตั้งด้านบน ล้วนแสดงถึงความคลาสสิกตามแบบฉบับ Kenworth อย่างแท้จริงพร้อมด้วยชิ้นส่วนโครเมียมเฉดสีแบบสั่งทำพิเศษ และถังน้ำมันขัดเงาทำให้รถคันนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจสำหรับคนขับ เมื่อก้าวเข้ามาในห้องโดยสารจะพบกับความหรูหราทันสมัยห้องโดยสารในรุ่นปี 2025 มีการปรับปรุงด้วยหน้าจอดิจิทัลแบบใหม่ การจัดวางที่ลงตัวและการเก็บเสียงที่ดีขึ้นเบาะหนังแผงตกแต่งลายไม้และไฟในห้องโดยสารให้ความรู้สึกหรูหรา ห้องนอนภายในยังมีพื้นที่สำหรับตู้เย็น ไมโครเวฟ และช่องเก็บของมากมายตอบโจทย์การเดินทางใกล้อย่างแท้จริง ในด้านความปลอดภัย T908 ใหม่ยังมาพร้อมระบบควบคุมการทรงตัว ระบบเตือนออกนอกเลน และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติอัจฉริยะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับทั้งคนขับและผู้ร่วมถนน ในยุคที่โลกกำลังมุ่งหน้าไปสู่รถยนต์ไฟฟ้าและการออกแบบล้ำยุค T908 ยังคงยืนหยัดในฐานะสัญลักษณ์ของพลังและความคลาสสิก ผสานเข้ากับเทคโนโลยีอัจฉริยะมันคือรถบรรทุกสำหรับผู้ที่เคารพในตำนานแต่ต้องการประสิทธิภาพขั้นสุด 2025 Cummins T908 คือราชาแห่งถนนที่แท้จริงทั้งแกร่งน่าเชื่อถือและโดดเด่นไม่เหมือนใคร